อ่านะครับผมก็สวัสดีนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็สำหรับสัปดาห์นี้นะครับผมก็เราเจอกันในสัปดาห์ที่ เท่าไหร่แล้วครับผมสัปดาห์ที่แปดแล้วเนาะครับเราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของความสมดุลนะครับ สำหรับสัปดาห์ที่แล้วเราเรียนกันในเรื่องของความสมดุลสองข้างเหมือนกันนะครับ สัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องของความสมดุลสองข้าง ไม่เหมือนกันนะครับผมไปกันเลย อ่ะนำเข้าสู่บทเรียนเลยนะครับผม อ่าครูถามว่าผลงานชิ้นนี้มีความสมดุลหรือไม่อย่างไรครับ คำตอบก็คือ มีนะครับผมอ่าเพราะอะไรเพราะงานปั้นชิ้นนี้มีรูปแบบของรูปทั้งสองข้างเหมือนกันนะครับซึ่งเป็นลักษณะของอะไรความสมดุลสองข้างเท่ากันนั่นเองนะครับ มาเรามาเรียนกันในเรื่องของความสมดุลนะครับแบบสองข้างไม่เท่ากันนะครับ ก็คือเขาบอกว่านะครับผมการจัดองค์ประกอบต่างๆนะครับ ให้ไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกันนะครับทั้งสองข้างแต่มองดูแล้วอะไรให้ความรู้สึกเท่ากันนะครับผมจากน้ำหนักโดยส่วนรวมนะครับ โดยนะครับผมจัดวางให้ไม่เท่ากันหรือไม่เหมือนกันนะครับแต่มองดูแล้วก็ ให้ความรู้สึกเท่ากันนะครับผมอ่าทำให้เกิดอะไรคุณค่าทางความคิด สร้างสรรค์ที่เป็นอิสระและแปลกใหม่นั่นเองนะครับ อันนี้คือความหมายของความสมดุลสองข้างไม่เท่ากันนะครับผม อ่าเรามาดูนะครับผมสำหรับ เรียกว่ายังไงถึงเรียกว่าความสมดุลสองข้างไม่เท่ากันนะครับผมก็คือจุดกึ่งกลางนะครับผมแกนสมมาตรอยู่ด้านข้าง เมื่อแบ่งออกแล้วความสมดุลสองข้างจะไม่เท่ากันทันทีเห็นตัวอย่างไหมครับผม อ่าเห็นไหมครับก็คือสมมติอ่าเรามีลูกแตงโมเลยนะครับผมแล้วเราแบ่งเส้น ไว้ข้างใดข้างหนึ่งนะครับผมเห็นไหมสองข้างจะไม่เท่ากันทันที ตัวอย่างครับ อ่าเห็นไหมครับผมอันนี้เขาเรียกว่าอ่าเมื่อแบ่งแล้วนะครับผมความสมดุลสองข้างจะไม่เท่ากันนะครับเรียกว่า อ่าความสมดุลสองข้างไม่เหมือนกันนั่นเองนะครับ อ่าต่อเลยครับ อ่าอันนี้คือตัวอย่างนะครับผมก็คือความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันโดยจัดให้ลูกอยู่ทางด้านขวามือนะครับ นะครับ ภาพต่อไปเลย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผมความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันโดยจัดให้ลูกอยู่ทางด้านซ้ายมือนะครับ อันต่อไปเลยครับผมอันนี้ก็เหมือนกันความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันโดยจัดให้ลูกมีน้ำหนัก ไม่เท่ากันเพื่อสร้างความเคลื่อนไหวนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็คือความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันนะครับโดยจัดให้ลูกอยู่ทางด้านขวานะครับตามมุมมองที่เห็นเลยครับผม อ่าอันนี้ก็ความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันเหมือนกันนะครับผมโดยจัดให้ลูกอยู่ทางด้านขวามากกว่าทางด้านซ้ายนะครับ อ่าอันนี้ก็คือความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันนะครับผมโดยจัดให้รูปอยู่ทางด้านขวานะครับเพื่อสร้างพื้นที่ว่างนั่นเองนะครับผม อันนี้ผลงานน่าจะเป็นของนะครับวิวัฒน์จินดาวงศ์นะครับผมเป็นการใช้เทคนิคนะครับผมโดย แสงเงานะครับผมลายเส้นนะครับผมโดยใช้ดินสอนะครับ อ่าอันนี้ก็คือนะครับผมความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันโดยจัดให้รูปอยู่ทางด้านขวานะครับเพื่อเน้นบรรยากาศของท้องฟ้าผลงานของโค้ชโมเน่นะครับผม อ่ะอันนี้ก็เป็นผลงานของนะครับผมสองข้างไม่เท่ากันนะครับผมจัดให้รูปทรงตัดทอนโค้งมนอย่างอิสระนะครับผมเป็นผลงานของชำเลืองนะครับ มาเรามาดูเรื่องน่ารู้กันเลยนะครับผมพระธาตุอินแขวนนะครับพระธาตุอินแขวนหรือไจติโยนะครับประเทศเมียนมานะครับลักษณะเด่นของพระธาตุก็คือเป็นพระธาตุที่ตั้งอยู่บนก้อนหินสีทองขนาดใหญ่สูง ห้าจุดห้า เมตรนะครับผมบนหน้าผาสูงชันยางมันมือจะเหมือนจะลนลักษณะของเจดีย์นะครับผมแสดงให้เห็นถึงความสมดุลแบบสองข้างอะไรไม่เท่ากันนะครับผมซึ่งถือเป็นสถาปัตยกรรมที่งดงามและมีความแตกต่างไปจากพระธาตุองค์อื่นนั่นเองนะครับ อ่าเห็นไหมครับสังเกตถ้าเราแบ่งตรงกลางเลยปุ๊บ เราจะเห็นว่าทางด้านขวามือนะครับของเราจะมีก้อนหินอยู่ ทำให้อะไรทำให้ไม่ สมดุลแบบสองข้างเท่ากันนั่นเองนะครับ อ่ามีคำถามอีกแล้วนะครับผมผลงานชิ้นนี้มีความสมดุลอย่างไร คำตอบก็คือ อ่าเห็นไหมครับจัดรูปร่างตรงกลางให้เป็นจุดเด่นนะครับโดยแบ่งน้ำหนักทั้งสองข้างให้เท่ากันนั่นเองนะครับ อ่าอันนี้ก็มีคำถามมีคำถามอีกเช่นเคยนะครับผม อ่าผลงานชิ้นใดเป็นความสมดุลแบบสองข้างไม่เท่ากันครับ คำตอบก็คือ ชิ้นหนึ่งใช่ไหมครับ ชิ้นสองใช่ไหมครับผมหรือชิ้นสาม คำตอบก็คือ ชิ้นที่สองนั่นเองนะครับผม อ่าเพราะว่าอะไรเมื่อเราแบ่งตรงกลางปุ๊บสองข้างภาพแรกจะเท่ากันทันทีภาพที่สามล่ะแบ่งตรงกลางปุ๊บเห็นนะครับสองข้างจะเท่ากันทันทีส่วนชิ้นที่สองเมื่อเราแบ่งตรงกลางเห็นไหมครับ ความสมดุลสองข้างมันจะไม่เท่ากันทันทีก็คืออ่ามันจะเน้นไปทางด้านขวามือมากกว่านะครับผม อ่าครูมีใบงานเลยนะครับผมใบงาน ให้นักเรียนนะครับสร้างสรรค์ผลงานโดยใช้หลักความสมดุลสองข้างไม่เท่ากัน เห็นไหมครับ ภาพตัวอย่างก็คือ เมื่อเราแบ่ง ตรงกลางปุ๊บ เห็นไหม ภาพมันจะไม่เท่ากันทันที อ่าหรืออันนี้อาจจะไม่ชัดเจนครูมีตัวอย่างนะครับผม เห็นไหมครับ ภาพแรกก็คือภาพต้นไม้เห็นไหมครับ เราจะเน้นทางด้านซ้ายมือมากกว่า ทางด้านขวาเราก็ปล่อยเป็นสเปซของท้องฟ้า ภาพนี้ก็เหมือนกันเป็นภาพแมงกะพรุนเห็นไหมครับ เราจะเน้นนี้มากกว่านะครับ ภาพนี้เหมือนกันนะครับผมนักเรียนก็จะเป็นภาพของกิ้งก่าเนาะเห็นไหมครับ สังเกตว่าภาพมันจะมาทางด้าน ซ้ายมือมากกว่าทางด้านขวามือนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันเป็นภาพเต่าเหมือนกันนะครับ ให้นักเรียนสังเกตดูดีนะครับ ผมเมื่อเราแบ่งเส้นตรงกลางปุ๊บภาพมันจะไม่สมดุลแบบสองข้างเท่ากันทันทีเนาะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับผม อ่านะครับ ก็สุดท้ายนะครับ ผมครูก็ขอฝากเนาะ อ่าเวลาเราส่งงานนะครับ ผมก็ให้พวกเราเขียนชื่อ แล้วก็ อ่าเลขที่ด้วยนะครับ เพราะว่าบางคนเขียนมาแล้วมันไม่ขึ้นเนาะก็อยากจะฝากตรงนี้นะครับผมก็สุดท้ายนี้ครูก็จบการเรียนการสอนเพียงเท่านี้นะครับ ผมก็สวัสดีครับ